ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ มาม่าลุงกับน้องเหลียนฮัว จะมาพูดเรื่องอะไรคะ
พูดเรื่อง
เรื่องเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะเมื่อวานเมื่อคื
เมื่อคืน
นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ปวดท้อง
น้องเหลียนฮัวปวดท้องนะคะ แล้วเป็นยังไงต่อ มาม่าเลยบอกว่าเอ๊ะถ้าปวดท้องแบบนี้น่าจะเป็นปวดท้องถ่ายไหมหนูก็บอกไม่ใช่ใช่ไหมคะ แล้ว
พอเข้าห้องน้ำอือไม่ออกค่ะ
วันนี้จะมาเล่าเหตุการณ์ของเมื่อคืนนะคะว่าน้องเหลียนฮัวปวดท้องมากแล้วก็ถ่ายไม่ออกนะคะพยายามถ่ายแล้วแต่ถ่ายไม่ออกนะคะจนกระทั่งกี่ทุ่มคะ 3-4 ทุ่มเลยไหม หลังจากนั้นคุณแม่ก็โทรบอกคุณพ่อนะคะว่าให้เอายามาให้หน่อยเอายาระบาย ตอนคุณพ่อจะปิดร้านนะคะให้เอายาระบายมาให้ด้วยนะคะเป็นยารักษาโรคกระเพาะนะคะก็คือ Milk of Magnesia แต่ว่ามีผลข้างเคียงทำให้ ระบายได้ง่ายขึ้นนะคะเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะพอหนูกินเข้าไปแล้วเป็นยังไง
อือออก
หนูก็ถ่ายออกกี่ครั้ง กี่ครั้ง2ใช่ไหมคะ ค่ะพอถ่ายท้องออกเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงคะ
สบาย
พูดดังๆสบาย
สบาย
ไม่ทรมานแล้วใช่ไหมคะ
มาแล้วค่ะ
งั้นไหนเล่าซิเมื่อวานตอนเช้าหนูทานอะไรคะลูก
ไก่หมดเลยเพราะว่าไม่มีอะไรให้กินเลย
<laughs> หนูขอทานไก่ทอดใช่ไหมคะ
ตอน
ไก่กรอบมื้อเช้าเป็นไก่ทอดนะคะ
มื้อที่สองไก่
ก็ไก่ทอดอีก
ป๊อปแต่ว่ามื้อที่สามไม่รู้ว่าทำไมไม่มีอาหารเด็กเลยมีแต่ไก่
มีแต่ไก่อ๋อ ก็ทานเนื้อไก่ทอดนะคะแล้วก็มีผักมื้อเช้ามีผักสลัดตอนเที่ยงก็มีผักสลัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนเย็นทานข้าวกับไก่ทอด2อย่างแค่นี้
ค่ะ
เลยเป็นเหตุใช่ไหมคะเป็นเหตุให้มีอาการปวดท้องตอนแรกน้องก็ไม่คิดว่าจะเป็นปวดท้องถ่ายใช่ไหมคะ หนูคิดว่าปวดท้องอะไรคะ
ปวดท้อง
ไม่รู้ใช่ไหมหนูไม่รู้เลยค่ะน้องก็เด็กๆจะไม่เข้าใจนะคะว่าเป็นอะไรนี่คือครั้งแรกของหนูเลยไหมคะ ที่ถ่ายไม่ออกในชีวิตเลยไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะคะตอนนี้หนูอายุกี่ขวบคะ
6 ขวบครึ่งค่ะ
น้องเหลียนฮัวอายุ6 ขวบครึ่งนะคะมีประสบการณ์ท้องผูกเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ปวดทรมานอยู่1ชั่วโมงเลยนะคะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้องไห้นะคุณแม่ก็บอกพยายามไปเข้าห้องน้ำแสดงว่าหนูน่าจะปวดท้องถ่ายนะคะเด็กๆในวัยแบบนี้นะคะถ้าปวดท้องมีอยู่2เรื่องนะคะก็คือไม่เป็นแผลในกระเพาะอาหารก็คือท้องผูกนะคะส่วนใหญ่จะมี2ปัญหานี้นะคะวันนี้ที่อยากจะมาแชร์เพื่อให้ทราบว่าเด็กๆยิ่งในช่วงที่ปิดเทอมแบบนี้แล้วไม่ได้ออกไปวิ่งเล่นที่ไหนนะคะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราไม่ได้ออกไปสนามบาสไม่ได้ออกไปสวนสาธารณะนะคะลำไส้ก็ยิ่งไม่ค่อยได้ขับเคลื่อนนะคะไม่ได้เคลื่อนที่นะคะ ก็เด็กๆก็สามารถที่จะท้องผูกได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องให้ทานผักผลไม้ที่มีกากใยมากหน่อยนะคะแล้วก็ลดปริมาณเนื้อสัตว์ลงเพราะว่าเนื้อสัตว์ก็จะย่อยยากนะคะพอย่อยเสร็จเรียบร้อยก็จะกลายเป็นอุจจาระที่ เหนียวแน่น นะคะมันจะทำให้เวลาเด็กจะเบ่ง จะถ่ายเนี่ยต้องเบ่งใช้แรงเบ่งเยอะนะคะแล้วก็จะถ่ายยากนะคะ แล้วพอถ่ายออกมาเสร็จแล้วเป็นยังไงคะ
สบาย
สบายมากเลยใช่ไหมคะ ตอนเช้าเป็นยังไง
ตอนเช้า ตดออกมาก็เป็นอื้อ
<laughs> แล้วก็ตอนเช้าก็มีการถ่ายอีกรอบนึงก็ถ่ายง่ายถ่ายคล่องเลยนะคะเพราะว่าของที่มันอุดตันอยู่นะคะมันได้ออกได้ถูกขับออกไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะมาฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้นะคะในช่วงปิดเทอมแบบนี้นะคะก็ลองให้เด็กๆได้ทานผักผลไม้แล้วก็น้ำสะอาดนะคะน้ำดื่มให้ได้ปริมาณมากขึ้นนะคะเพราะว่าเด็กลดการเคลื่อนไหวนะคะถ้าเขาไปโรงเรียนไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะเขาก็จะได้มีการเคลื่อนไหวลำไส้ก็จะได้เคลื่อนไหวด้วยนะคะ แต่ครั้งนี้ก็คือถือว่า เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรดี หนูได้ทดลองด้วยตัวเองว่าถ้ากินแต่เนื้อสัตว์มากๆจะเกิดอาการแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะนี่คือครั้งแรกในชีวิตหนูถูกต้องไหม
ค่ะ
ที่อยากให้หนูมาแชร์เพื่ออะไรรู้ไหมคะ
อืม
เพื่ออะไรรู้ไหม
ไม่ดู
ไม่รู้ <laughs> เพื่อจะได้เป็นตัวอย่างนะคะให้เด็กๆทุกคนนะคะ ให้รู้ว่าถ้าเราจะทานอาหารเราก็ต้องทานให้หลากหลายนะคะแล้วก็ทานให้ครบหมู่นะคะเพื่อประโยชน์ เพื่อสุขภาพที่ดีของร่างกายเราด้วยนะคะแล้วก็จะได้ไม่เกิดปัญหาจากการกินนะคะเพราะว่าเราเลือกกินแต่ของที่ชอบใช่ไหมคะช่วงนี้หนูชอบทานไก่ทอดใช่ไหมคะ
ชอบทานไก่ทอดแต่ว่าตอนไก่ทอดหมด
ค่ะหนูชอบทานไก่ทอดนะคะ
ก็เลย ชอบทาน
คือเด็กๆยังทานอาหารทั่วไปอยู่นะคะส่วนพี่ลุงก็คือ เว้นจากการทานเนื้อสัตว์มาได้4 ปีแล้วนะคะ มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไว้ไหมคะ มีไหมมีไหม
ไม่มี
ไม่มี งั้นแนะนำเพื่อน
หนูแต่ว่าหนูมีคำถามนะคะ
ๆพูดดังๆค่ะ
หนูมีคำถามว่า ไก่ เอ๊ะไม่ใช่อะไร ที่หนูกินแล้วปวดท้องเป็นไก่อะไรบ้างคะ
<laughs> หนูกินอาหารอะไร ทำให้หนูปวดท้องใช่ไหมคะ
แล้วก็เป็นยังไง
เป็นยังไง อ๋อ เป็นอาหารเมนูอะไรใช่ไหมคะที่เราบอกไป
เมนูอะไร
ถ้าใครจำได้ให้ทำยังไงลูก
จำได้ก็คอมเมนต์มานะคะ
ตรงไหนให้คอมเมนต์ตรงไหนคะ
ด้านล่าง
คอมเมนต์ด้านล่างใช่ไหมคะ ด้านล่างนี้ แล้วถ้าเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งละลูก ข้างๆทำไง ตรงนี้
ข้างๆตรงนี้
ตรงนี้ไหม ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้
ตรงนี้ โอเค งั้น ถ้าใคร ชอบเก็บความรู้ดีๆนะคะ ด้านอาหารและสุขภาพนะคะ ก็อย่าลืมติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของพี่ลุงด้วยนะคะ DCR Healthy Food สวัสดีค่ะ
ค่ะ